โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Arena Breakout เป็นเกมยิงและปล้นที่มีการชิงไอเทมการจำลองสงครามในมือถือนะครับทุกคนเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่สมจริงและตื่นเต้นที่สุดที่เคยมีมาเลยนะครับทุกคนและวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็จะมาทำ challenge เอา shotgun ยิงอย่างเดียวนะครับทุกคนคือจะไม่ใช้ปืนอื่นเลยแต่ว่าหลักๆเนี่ยพี่เนี่ยก็จะใช้ shotgun อย่างเดียวนะครับทุกคนโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยลงไปลุยกันเลยนะครับทุกคนไป
A few moments later.
มาครับคนดูเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดี หืม ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารบริหาร เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อนนะ มาครับทุกคนเหมือนจะเจอคนเลยนะเหมือนลงมาแล้วจะเจอคนเลยนะนั่นไง ตายหนึ่งไปไปไปเฮ้ยเหมือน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 ซ้ายมี ตายสองมาดิโอ้โหมาถึงก็เก็บสองแล้วอะเฮ้ยเหมือนจะมี เหมือนจะมีคนแถวนี้นะครับคนดู นั่นไง เดี๋ยวผมเข้าหลังมัน อุ๊ย มาวะ ตายหนึ่ง อุ้ยโอ้โหเป็นคนหลายคนเลยอุ้ย อุ้ย ตายหมดอุ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง หมดเลยหมดเลยเป็นไงอะคนดูผมไม่อยากจะขิงหรอกนะว่าผมเนี่ยเล่นเกมไหนก็เก่ง เหมือนจะเจออีกนะครับคนดูเดี๋ยวนะ กูว่าเปิดเข้าไปเจอแน่เลยมีป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจริงกันอุ้ย ตายหนึ่ง เฮ้ยกูเก็บไปกี่ อุ้ยเป็นตี้เลยตายหนึ่ง น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วโอ้โหมาถึงเก็บไปกี่คิวเนี่ยคนดู ไหนว่ามีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะอยากเจออีกว่ะอยากเจอแบบตึงๆอ่ะภาพสมจริงมากๆนะครับคนดู ได้แบตเตอรี่นะครับคนดูราคาเท่าไหร่เนี่ยแสนสี่นะครับ เหมือนได้ยินเสียงคน มานี่ดิ มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิตายไปดิ มีอีกปะเหมือนจะมีอีกนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ ผมดักหรอก ตกใจเลย มาอีกมาอีกโอ้โหเก็บเป็นสิบอ่ะผมตอนตอนนี้ผมเก็บไม่ต่ำกว่าสิบแล้วนะโอ้โห เนี่ยแหละถ้าผมเล่นต่อผมว่า จี เอ็ม เขาเขาน่าจะแบนผมนะคนดูนะมีมีเสียงไกลๆว่ะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงมาเหรอมึง ขออนุญาตรูด มา ขออนุญาตรูดของก่อนนะ มีของอะไรมั่งนะมีของอะไรมั่งนะ โอเคไม่มีอะไรเก็บเสื้อก่อน
A few moments later.
อันนี้กล่องอะไรวะเนี่ย กล่องเอกสารเหรอ มีอะไรไหมนะเนี่ยมันสนุกตรงนี้เว้ยคนดูเกมอ่ะมันได้ลุ้นตลอดวิได้แว่น เหมือนจะมีคนหรือเปล่าเนี่ยไม่มาให้ค่าเลย อุ๊ย กล่องอาวุธกล่องอาวุธ อืมไม่ได้อะไรเลย ไปต่อ
A few moments later.
เหมือนจะมีคนยิงกันนะครับคนดู อุ้ยหนึ่ง หนึ่งตัวอุ้ยเข้ามาตาย ตายหนึ่ง อุ้ยไม่โดน ตายหนึ่งโอ้โหคมจริงๆเลยว่ะเล่นกลก็เก่งสไนก็เก่งอะโถเดี๋ยวผมขออนุญาตพันแผลก่อนนะ ไปต่อลุยต่อ มานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงอุ้ยไม่ตายมานี่ดิมึงตายนะ มีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะ อยู่ไหนหมดวะอยู่ไหนหมดวะไหนวะ อืม อืมอืม อืมอืมโอ้โห เจอเป็นค่าเจอเป็นค่า ไอ้พวกนี้น่าน่าจะไม่ค่อยมีของนะคนดูน่าจะเป็น เอ็น พี ซี หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ มีเหมือนจะมีนะครับเหมือนข้างหน้าจะมีอีกนะเหมือนข้างหน้าจะมีอีกนะนั่นไง อือหืออือหือ อือหืออือหือตายสองเฮ้ยตัวนั้นตายปะวะ น่าจะตายน่าจะตาย เดี๋ยวเราเดินหาของเก็บของให้อิ่มเวลาของเราเนี่ยเหลืออยู่ที่ยี่สิบสี่นาทีนะครับคนดูเดี๋ยวเราต้องรีบหาเฮ้ยเจออีกหนึ่งตัวตาย อุ้ยอุ้ยแฟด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  แฟดแฟดแฟด เดี๋ยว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  ใครมันมาทำอะไรอย่างนี้ เราต้องรีบยิงคนเพื่อหาของนะครับเฮ้ยเหมือนมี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 นะ นี่ไงมีจริงด้วยตายอีกหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเรียกเฮลิคอปเตอร์ก่อนดีกว่าคุณดู มาผมเรียก เครื่องบินมาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บของต่อเลย เรากำลังจะดิสนะครับคนดู มาอีกหนึ่งตัวมาอีกหนึ่งตัวมาทำไมเนี่ยมาทำไมคนกำลังจะดิสไปเก็บของอิ่มๆนะ จริงๆเล่นแบบ ใครที่มีฝีมือแบบดีๆอ่ะแทบจะแบบเล่นได้เลยแบบไม่ต้องเสียเงินนะครับคนดูมาอีกหนึ่ง มามามา เฮลิคอปเตอร์เรามาแล้ว เดี๋ยวเราต้องดิสแล้วนะเดี๋ยวเราต้องดิสแล้วนะมาอีกหนึ่ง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 มาว่ามาว่ามาว่า มีอีกปะไอ้ปากดีมีอีกปะ ไปดีกว่าไป โหนับถอยหลังเจ็ด เจ็ดวิเลยเหรอเจ็ดสิบวินะครับในการที่เราเนี่ยจะดิดได้
A few moments later.
สิบเจ็ดวินะครับ โหเอาจริงๆอ่ะถือว่าแบบระบบเนี้ยมันกันผู้เล่นที่ลงมาแล้วก็ได้ของแล้วก็ดิดได้ของแล้วก็ดิดคือมันดีมากๆเลยนะ หกวิห้าวิมีอีกปะมีอีกปะ เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันยิงกันว่ะกูไม่รู้แล้วกูไปดีกว่า ไปรีววู้ฮู้ เอาจริงๆอ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยน่าจะฆ่าไปทั้งหมดสามสิบคิวได้เผลอๆถ้าเล่นต่อเนี่ยมีแปดสิบคิวนะครับคนดูโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหลดเกม Arena Breakout ด้วยนะครับทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Android นะครับหรือว่าคนดูเนี่ยอยากจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวไปนอนก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ